สวัสดีครับ อยู่กับช่องสุดหล่อบ่อดิน สองใบ สองใบเที่ยวแรกนะ อันนี้แยกไว้ต่างหากใช่ไหม วันนี้พามาดู เสี่ยเงียบ ถอยเข้าที่ที่แคบๆกัน โอ้โห เต็มบ้านเลยฮะ ไปไป ยัง <laughs> ไป <laughs> ทีเทแคบจัด เฮ้อเฮ้อ เลี้ยวได้ไหมน่ะ เดินหน้ามาก่อน เฮ้อเฮ้อเฮ้อ แม่ เห็นกล้องไม่ได้เลยเด้รถคันนี้น่ะ
แม่งตื่นกล้องที่
<laughs> เห็นกล้องไม่ได้เลยนะรถคันนี้นะ <laughs> รถคันนี้เห็นเห็นกล้องไม่ได้เลยคันนี้เออ นี่เสียง นี่ อืม ดูเสียง เดินหน้าก่อนเดินหน้ามา เดินหน้ามาก่อน อืมอืม <laughs> เดี๋ยวนะ ตรงตรง กระจกกระจก โจกนี่น่ะ ไปตรงไป
เทเลยเทเลย เทเลย
อืม หนึ่ง
อีกอีกอีก
อีกอีก ไอ้ยังเลง <laughs>
สวนสะพอน เอาต้นกล้วยไหมนะ
เอาต้นกล้วยไปเด้อ นี่ อืม เป็นเสียง น่ะ กระจกนะ มาเลย ได้ตัวยัง ไม่เห็นได้ยินเสียงนี่นะ <laughs> นี่ เขาพอแล้วใช่ไหมเนี่ย พอแล้ว ไปแล้วครับผมจะเงียบ เดี๋ยวไปเจอกันที่บ่อครับผม เจอกันครับ อ่าครับ เอ่อ อันนี้ <laughs> ผมขอความรู้ขอคำแนะนำหน่อยครับผม ใครรู้บ้างว่า เอ่อ รถผมเนี่ย ไอตอนนั้น ไอ ปั๊มคลัตช์ตัวล่างมันแตกนะครับ ลูกยาง ลูก ลูกยางมันแตกแล้วทีนี้ ผมอะไปเปลี่ยนลูกยาง ซื้อ ซื้อมาเปลี่ยนเอง พอเปลี่ยนลูกยางเสร็จอะไรเสร็จ ก่อน ก่อน ก่อนที่ ก่อนที่ไอ้ลูก ลูกยางเนี่ย มัน มันจะแตกเนี่ย ก่อน ก่อนลูกยางมันจะแตก คลัตช์ คลัตช์มันก็ไม่ยันนะครับผม แล้ว แล้วคราวเนี้ยผมอะ ผมอะไปเปลี่ยนลูกยาง ลูกยางก็ใส่ถูกใส่อะไรเหมือนเดิมปกติแหละครับ พอประกอบปุ๊บ มาเมื่อวาน เมื่อ เมื่อวานเนี้ย คลัตช์ คลัตช์มันยัน พอ พอคลัตช์ยันผม ผมแก้ไข พอ พอผมแก้ไขเสร็จปุ๊บ ผม ผมมาวิ่งเนี่ย ไอเที่ยว เที่ยว เที่ยวเนี้ย เที่ยว เที่ยวเมื่อกี้เลย ที่ ที่ผมไปลงอ่ะ คือคลัตช์มันยันครับ ผมก็ ไม่รู้ว่ามันยันได้ยังไงนะ ผมก็ขอ ถามผู้รู้นะครับ ว่าเนี่ยจะแก้ยังไงเนี่ย เกียร์ เกียร์หนึ่ง เกียร์หนึ่ง เกียร์สอง เกียร์สาม เกียร์สี่ มัน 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 มันไม่ยันนะครับ เกียร์ถอยก็ไม่ยัน มัน มันจะไปยันอยู่เกียร์ห้า นี่นะ เนี่ย เกียร์สี่ละ อ่ะ เกียร์สี่ยัน น่ะ เกียร์ เกียร์สี่ยันละ พอเกียร์สี่เสร็จนะ ผมเข้าเกียร์ห้า เนี่ย คลัตช์มันยันนะครับ ผมขอความรู้หน่อยเอผมขอคำแนะนำหน่อยครับผมผมไม่รู้จริงๆนะ ว่ามันเป็นกับอะไร ผมทำแล้วแก้แล้วมันก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับผมขอผมก็ขอคำแนะนำหน่อยครับผมว่ามันเป็นกับอะไรนะ ใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับผม เดี๋ยวลองเกียร์หกดู เนี่ยเกียร์หกก็เป็นนะครับ ดู เป็นนะครับ เนี่ยเป็นนะ เกียร์หกก็ยันเหมือนเดิมนะครับผม ใครใครใครจะว่ารถคลัตช์ลื่นคลัตช์ลื่นมันไม่ใช่นะครับผมคลัตช์มันยันนะ ผมก็ขอไอ ความรู้ขอคำแนะนำจากผู้ชมหลายๆท่านหน่อยครับผม ผมไม่รู้นะผมก็ขอหน่อยนะครับผมผมมือใหม่นะครับ มือใหม่หัดเล่นรถผมก็ขอคำแนะนำหน่อยครับผมว่ามันเป็นกับอะไรนะครับ ที่คลัตช์มันยันบ่อยๆแบบเนี้ยแก้แล้วก็ไม่หายนะครับ ขันเข้ามันก็ไม่หายนะครับผมขันเข้าจนสุดแล้วอะมันก็ยังไม่หายนะ ผมก็ขอคำแนะนำหน่อยครับผมใครมีคำแนะนำใครมีความรู้ก็ช่วยแบ่งปันกันหน่อยนะครับผม ผมก็ไม่รู้จริงๆนะครับ ก็ขอคำแนะนำจากท่านผู้ชมทางบ้านหน่อยครับผมใครพอรู้พอมีวิธีแก้ก็ ช่วยแนะนำมาได้นะครับผม ผมจะได้เอาไปลองใช้เอาไปแก้ดูถ้ามันหายก็ขอบคุณมากๆครับ ยังไงก็ไปเจอกันที่บ่อนะครับผมเจอกันครับ อ่าครับผมก็เดินทางมาถึงบ่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ น่าจะเที่ยวสุดท้ายแล้วนะอีกคันละเที่ยวนะครับก็น่าจะหยุดแล้ว มันห้าโมงแล้วนะ น่าจะอีกคันละเที่ยวแล้วครับผม อ้าวเป็นอะไรเนาะ คันนี้ใหญ่มากนะครับผม เอฟ ที อาร์ สองร้อยสี่สิบ ต่อมาจากอู่ช่างบิ๊กโคราชนะครับ ยักษ์เขียวคันนี้ ใส่เยอะมาก ใส่เยอะมากนะครับผมงานเหมา ไป เนยเสียง ขออนุญาตขึ้นมาถ่ายบนรถนะครับผม ข้างล่างมันร้อนมาก ขนาดค่ำแล้วนะเนี่ย ยังร้อนอยู่เลยนะครับผม ผมว่าเนี่ยไอโกเบรุ่นแปดเนี่ย โกเบร้อยสี่สิบขีดแปด Super เอ็กซ์ เอ็ม เนี่ยผมว่า มัน smooth กว่าตัวขีดสิบเอ็ด แอล ซี อีกนะครับ อันนี้ก็แล้วแล้วแต่ความชอบนะ แต่ว่าผมถ้าเป็นผมถ้าผมจะเลือกใช้ผมจะเลือกใช้ตัวนี้แหละครับผม เพราะว่าตัวนี้ control พวก control พวกอะไรมัน smooth มัน มันยังไงอ่ะมันมันมัน smooth มัน smooth กว่ามันในอะไรนะ มันมีน้ำหนักกว่านะครับ ให้มันมันมีน้ำหนักอยู่หน่อยนึง แต่ว่าไอตัวไอไอตัวขีดสิบเอ็ด control control มันเบาก็จริงครับ แต่ว่า ยังไงเหมือนเหมือนเหมือนเขาถ่วงน้ำหนักมาได้ไม่ไม่เอไม่ไม่เหมาะสมอะครับ เหมือนเหมือนเขาถ่วงน้ำหนักท้ายมันมาไม่ได้นะครับ ถ้าอุ้มอุ้มดินหนักๆเปียกๆจริงๆนี่ ตูดกระดกอยู่นะครับแต่ว่าตัวนี้มันไม่กระดกเลยนะตัวนี้มันนิ่งเลยนะ แต่ว่าการทำงานขีดไอตัวหนึ่งร้อยสี่สิบขีดสิบเอ็ดนี่มันก็เร็วเร็วกว่าจริงอยู่นะครับผม แต่ว่าแต่ถ้าเป็นผมผมชอบตัวนี้นะอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบนะครับผมความชอบใครความชอบมันชอบไม่เหมือนกันนะครับ เป็นผมผมชอบตัวนี้แหละครับผม ผมว่ามัน smooth กว่ามันขับมันมันขับง่ายกว่าตัวขีดสิบเอ็ดนะ ในในความรู้สึกผมนะ คลิปนี้ก็ชมไปบ่นไปเหมือนเดิมครับพี่น้อง ไม่มีคลิปไหนที่ไม่บ่นนะครับ อ่ะถึงคิวเราไปใส่แล้ว วันนี้เราก็อยู่กับเจ้าทศกัณฐ์เหมือนเดิมนะครับผม เหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลง มีคนถามผมว่า ไอ้ไม่ไม่ไม่อยากได้ล็อกเอ้ไม่ไม่ใช่ไม่ไม่อยากได้รถใหม่เหมือนเขาหรอพวก โรบอคอปพวกซีรีส์ห้าแบบเนี้ยไม่อยากได้เหมือนเขาหรอผมบอกว่าผมก็อยากได้แต่ว่า ผมชอบล็อกกี้มากกว่านะมัน ไม่รู้ดิ แต่ผมชอบล็อกกี้อะ ความชอบผมชอบล็อกกี้นะ แต่มันก็แล้วแต่ความชอบแล้วครับผมแต่ว่าทั้งใจผมผมยกให้ล็อกกี้เลย มันอึดมันถึกดีนะ ถึงเนี่ยพวกภายนงภายในมันจะไม่สวยเหมือนพวกซีรีส์ห้าแต่มันก็ ใช้ได้นะ ราคามันไม่ไม่สูงมากด้วยราคาจับต้องได้ ใครๆก็จับต้องได้ครับผม ล็อกกี้ อ่ะเดี๋ยวเรามานับกันดูครับใส่กี่ตักอันนี้ตักที่สามแล้วนะ งานเหมาเจ้าทศกัณฐ์ของเราจะใส่กี่ตักเราก็ถอดบังฝุ่นหน้าออกแล้วนะครับผม ฝุ่นมันเยอะเกินมันไม่ไหวนะครับ หม้อน้ำตัน ถอดออกก่อนนะ สี่ สี่ตักแล้วนะครับผม ห้า ตัวนี้บุ้งกีมันใหญ่นะเขาสั่งใหญ่พิเศษนะครับผม หก เจ็ด โกเบคันนี้นี่ใช้มาประมาณ ห้าถึงหก ปีแล้วนะครับ เห็นเสี่ยใหญ่เขาว่า เขาเกี่ยว่า ห้าถึงหก ปีแล้ว ไม่ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับผม รถเนี่ยรุ่นนี้ มีปัญหาแค่สายสายไฮดรอลิกแตกสายเดียวนะครับ เปลี่ยนไฮดรอลิกแค่สายเดียวนะ ก็ไม่มีอะไรอีกเลย ตักที่เก้าแล้วครับผม สิบตักสิบเอ็ดตักแน่เลย สิบ พอยัง ยังนะครับผม โอ้โห ตัดจะนับ สิบเอ็ดตัก ไปครับผม คลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องสุดหล่อบ่อดินนะครับผม สวัสดีครับ